ระบบอีเมลหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ หน้าตา ตรงนี้ครับ เห็นช่องให้คนลงทะเบียนไหมครับสามช่อง ถ้าเกิดวันนี้นะครับ ใครที่เข้าห้องประชุมผ่าน การกรอกสามช่อง นั่นแหละครับ เรากำลังเข้า email marketing ซึ่ง ผมทำการเก็บ list รายชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าสำคัญยังไง การที่ผู้คนการที่เราเนี่ยมีเว็บไซต์ แล้วเรามีระบบ email marketing ติดเข้าไปในเว็บไซต์ การที่ผู้คนเนี่ย เขา กรอกข้อมูลอย่างเช่น ชื่ออีเมล และเบอร์โทรเข้ามา อย่างรู้ข้อมูลเอง ไม่ได้เกิดจากการสแปมแม้แต่อย่างใด ถูกไหมครับ ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของระบบนะครับ เขาก็จะถูกเก็บ มันก็จะมีรายชื่อนะครับ ถูกเก็บไว้ในระบบอีเมลนะครับ ตรงนี้นะครับ คือการสร้างฐานลูกค้า หรือการสร้างฐานผู้ใช้นั่นเอง มันจะเกิดกระบวนการแบบนี้ครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเนี่ย มีผู้สนใจลงทะเบียนนะ เป็น นาทีต่อนาทีเลยครับ อาจารย์ท่านนี้นะครับ เขาบอกไว้ว่า ถ้าคุณต้องการสร้างรายได้ เยอะๆ คุณจะ สร้างระบบขึ้นมา เอาระบบไปทำการตลาด แล้วมีรายชื่อ นะครับ ส่งข้อมูลให้เขาดูผ่านทางอีเมล ทีนี้มาดูในเรื่องนะครับ ว่าผมใช้ระบบ email marketing เนี่ย เฮ้ย ไอที่พูดมาเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ได้จริงไหม นะครับ อันนี้เป็นรายได้ล่าสุดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นล้วนมาจากการเรียนรู้และลงมือทำ นะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะครับ ทุกท่านในห้องนี้นะครับกำลังเรียนกำลังเรียนรู้ สิ่งที่มันจะทำให้เกิดขึ้นหรือเกิดรายได้เนี่ย จะต้องนำความรู้ที่ได้นะครับ ไปลงมือทำมันถึงจะได้ ถ้าเรียนรู้วันนี้ปุ๊บจบออกจากห้องประชุมไป กลับบ้านปิดไฟนอนพรุ่งนี้ลืมไม่ได้ลงมือทำนะครับ ความรู้ที่ได้วันนี้ เป็นศูนย์ นะครับ อันดับแรกเราจะต้องทำการสร้างฐานรายชื่อผู้สนใจหรือว่าสร้างฐานรายชื่อลูกค้าไว้ก่อน นะครับ คร่าวๆ อันนี้เป็นระบบภายในของระบบ email marketing นะครับ ก็จะสามารถเซตค่าได้จริงๆ เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ แต่ผมถนัดภาษาอังกฤษ นะครับ เป็นภาษาไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ปนกันไป นะครับ ให้ดูประมาณนี้ นะครับนะครับ นี่คือเป็นระบบภายใน ซึ่งเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ นะครับ ไม่มีอะไรยาก นะครับ เราสามารถ ตั้งค่าจดหมาย การส่งจดหมาย อันนี้คือรายชื่ออีกแคมเปญหนึ่งที่ผมมี นะครับ ผมมีรายชื่อลูกค้าประมาณ แปดร้อยแปดสิบ คน คิดว่าเยอะไหมครับ แปดร้อยแปดสิบ คนที่สนใจในสินสินค้าที่ผมขาย สมมุติผมขายสักร้อยคน แล้วผมได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณห้าร้อยบาทอายกตัวอย่างนะครับ ผมขายได้หนึ่งร้อยคน แล้วสินค้าตัวนั้นนะครับ ผมขายได้ปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นเลยห้าร้อยบาท คิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ลองไปคูณดูครับ เนี่ย แค่ทำการกดปุ่มส่งอีเมลแป๊บเดียว กดปุ่มอีเมลแค่หนึ่งคลิกอะครับ สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว คิดว่าทุกท่านเนี่ย อยากจะได้มันไหมครับ ถ้าอยากได้กดโอเคครับ คิดว่าอยากจะเรียนรู้ไหมครับ ระบบตรงนี้นะครับ ไม่ได้เวอร์เกินจริง ไม่ได้เวอร์หรือว่าไม่ได้พูดเกินจริง สามารถพิสูจน์ได้ทำได้ ขอแค่เรานะครับ มีฐานลูกค้าหรือฐานผู้ใช้งาน เดี๋ยวในส่วนของกระบวนการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในอาทิตย์ต่อๆไปนะครับ อย่างเช่น กระบวนการที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย ระบบมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตามนะครับ ตั้งแต่การเข้าสัมมนาครั้งแรกครั้งสองครั้งสามผมเชื่อว่าได้ความรู้เน้นๆนะครับ วิชาการตรงนี้นะครับ ไม่เคยอธิบายให้ใครฟังแบบละเอียดเท่านี้มาก่อน ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้เลยนะครับ คือแบบว่าเออต้องการรู้คนเดียวทำเงินคนเดียวอะไรประมาณนี้ แต่นะครับ ผมเชื่อว่าวิชามันอยู่ติดตัวกับเราก็เท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับ วิชามันก็จะตายตามเราไปด้วย ผมไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ผมต้องการถ่ายทอดตลอดระยะเวลาสองปีนี้นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นวิดีโอผ่าน YouTube หรือวิดีโอในห้องของสัมมนาออนไลน์ ต้องการถ่ายทอดให้หมดเลยนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ได้ สามารถทำเงินได้นะครับ ประมาณนั้น